เราชนะจ่าย 3,500 บาท รวม 7,000 บาท ลงทะเบียนไม่ยุ่งยากมาฟังรายละเอียดด้านในกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับ www เราชนะ .com ก็คือเว็บไซต์ของเราชนะนะคะที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะคะ ซึ่งเว็บไซต์เราชนะเยียวยา 3,500 บาท ยืนยันการลงทะเบียนไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเราชนะที่จะได้รับเงินเดือนละ 3,500 บาท รวม 7,000 บาทนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สืบเนื่องมาจากวันที่ 15 มกราคม 2564 นะคะ ก็มีความชัดเจนว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ จะใช้เว็บไซต์เราชนะในการรับรอง หรือว่าในการลงทะเบียนมาตรการเยียวยารอบที่ 2 ของรัฐบาลนั่นเองนะคะ ซึ่งในชื่อมาตรการเราชนะนั่นเองที่จ่ายเงินเยียวยาเดือนละ 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือนรวม 7,000 บาทต่อคนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองค่ะ แต่ว่าแม้ว่าในขณะนี้นะคะ เว็บไซต์เราชนะนี้นะคะ ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากกระทรวงการคลังมีการนำเสนอวาระมาตรการเราชนะเข้าพิจารณาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ หรือว่าครม.ในวันอังคารที่ 19 มกราคม 2564 นี้นะคะ จากนั้นจะมีความชัดเจนว่าเว็บไซต์เราชนะนี้นะคะ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ลงทะเบียนอย่างไร มีเงื่อนไขและก็รายละเอียดในการจ่ายเงินเยียวยา 3,500 บาทอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นายกฤษดาปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยโดยการคาดว่าเว็บไซต์เราชนะนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์มาตราเราชนะในการเยียวยารอบที่ 2 ได้ในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนี้นะคะ ซึ่งรายละเอียดการลงทะเบียนจะไม่ยุ่งยากเหมือนมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่ผ่านมาที่มีชุดคำถามเชิงลึกเพื่อพิจารณาว่าจะได้รับผลกระทบจริงหรือไม่นะคะ ส่วนอีกเสียงนะคะที่มีการยืนยันก็คือนายอาคมนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวว่าเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะคะว่ามาตรการเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผ่านเราชนะเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนสิ้นเดือนมกราคมนี้ คาดว่าครอบคลุมผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ประมาณ 30-35 ล้านคนค่ะสำหรับการลงทะเบียนเราชนะพยายามไม่ทำให้ยุ่งยากเหมือนรอบที่ผ่านมานะคะโดยมุ่งเน้นใช้ฐานเฉพาะข้อมูลและก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะในการลงทะเบียนเราชนะนั่นเองค่ะยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่ได้รับผลกระทบเตรียมลงทะเบียนเราชนะนั่นเองนะคะก็ประมาณสิ้นเดือนมกราคมนี้ค่ะได้รู้กันแน่นอนหรือว่าหลังจากที่มีการประชุมครม.นะคะก็คือวันที่19มกราคม2564ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ